สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amina Love Tarot นะคะ วันนี้จะมาทำหัวข้อว่าเขาคิดถึงคุณไหม เรามาดูกันว่าคนคนนั้นของคุณคิดถึงคุณไหมนะคะ ให้คุณนึกถึงหน้าเขานะคะ นึกถึงหน้าเขาไว้แล้วก็ เรามาดูกันว่าเขาคิดถึงคุณไหม Page of Cups Three of เอ่อ The Lover ค่ะ The Lover แล้วก็ Justice เขาทั้งรักทั้งคิดถึงคุณ แต่มันเหมือนกับว่ามันมี Justice เกิดขึ้นอ่ะ มันเหมือนเขาจะต้องรอเวลา หรือเขาจะต้องแบบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันถูกต้องก่อน เขาอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณมาก The Lover คุณคือความรักของเขา Page of Cups ก็คือคนที่เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาชอบคุณเขารักคุณ ตอนนี้เขารู้แล้วล่ะว่าเขารักคุณเขาชอบคุณ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะต้องเลือกที่เขาจะต้องตัดสินใจนะคะ เพราะว่า The Lover ใบนี้มันก็จะมีสามคนใช่ไหม เขาอาจจะต้องตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่ง ตอนนี้เขาคิดถึงคุณแน่นอน เพราะในใจเขาว่าเขารู้แล้วว่าคุณนี่แหละคือคนที่เขารัก คุณนี่แหละคือคนที่เขาปรารถนาที่จะอยู่ด้วย แต่เขาแค่รอเวลาที่จะตัดสินใจ ใจของเขามันมาแล้ว ความคิดถึงของเขามันส่งถึงคุณแล้วล่ะค่ะ แต่เพียงแค่รอเวลาให้เขาได้ตัดสินใจ รอเวลาให้เขาได้ทำได้เคลียร์เรื่องราวให้มันดีขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ